ก็กลายเป็นประเด็นที่ยังพูดถึงกันอยู่ จากเรื่องเลิกกลายเป็นโฟกัสจับผิดว่าใครคือมือที่สามไปซะงั้น ที่ก่อนหน้านี้พิธีกรและนักแสดงมากฝีมือธัญญ่าธัญญาเรศออกมาประกาศขอลดสถานะกับสามีเป๊กสัณชัยเป็นแค่พ่อแม่ของลูกเท่านั้น ที่เวลาต่อมาชาวเน็ตก็แห่เดาโยงจับผิดไปถึง นักแสดงสาวดิวอริสรา ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้ตกเป็นประเด็นว่าเป็นมือที่สามที่เวลาต่อมาธัญญาก็เคลียร์ชัด น้องดิวไม่เกี่ยว ดิวเป็นน้องที่น่ารัก มันเป็นปัญหาครอบครัวคู่ชีวิต
อ๋อไม่เกี่ยวกับดิวนะจ๊ะ ทุกคนไม่มีอะไรเกี่ยวกับน้องดิวนะคะ ไม่เกี่ยวกับดิว ดิวเป็นน้องที่น่ารักค่ะ
และดิวก็ออกมาโต้ว่าไม่มีโอกาส พี่เป๊กคือช่วยเหลือ พี่ธัญญาคือให้กำลังใจ ดิวคือสมมติฐานของผู้ที่บอกว่ารู้ แต่ก็รู้ไม่จริง หลังจากนั้นประเด็นนี้ก็ยังไม่จบนะสิคะ เพราะได้มีชาวเน็ตแห่จับผิดไปถึงพฤติกรรมของเป๊กและดิว ไลฟ์สดย้อนหลัง รวมถึงโฟกัสคลิปสัมภาษณ์ในรายการคนละเป๊ก ถ้าฝ่ายชายคิดกับฝ่ายหญิงเป็นน้อง ทำไมถึงถูกเนื้อต้องตัวเยอะขนาดนั้น มีทั้งคอมเมนต์คาดเดาไปต่างๆนานาว่า แบบนี้คือคิดอะไรหรือเปล่า ฝ่ายชายคิดแต่ฝ่ายหญิงไม่คิด หรือมีการเอะอ๋อสงสัยจากที่ไม่แน่ใจ ตอนนี้เริ่มชัดเจนอะไรทำนองนี้ล่ะค่ะ ที่แอดก็ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าทุกๆคนใจเย็นๆก่อน ความคิดเห็นส่วนตัวแอดคิดว่าไม่มีอะไรจริงๆ เพราะจากการเฝ้าดูไลฟ์สดพี่เป๊กตั้งแต่แรกๆ เขาก็ติดนิสัย skinship ชอบจับเนื้อต้องตัวทุกๆคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง พี่เป๊กถูกเนื้อต้องตัวหมด ไม่ว่าจะเป็นพี่เอกกี้ เจ๊แมนโหนกระแส เอมมี่กลิ่นประทุม พลอยเชอร์มาน หรือแม้กระทั่งน้องสาวของธัญญา พี่เป๊กแตะตัวกอดคอแบบสนิทหมดค่ะ และล่าสุดเลยค่ะ หนุ่มท็อปแท็บก็โดนพี่เป๊กจับขาอ่อนนะคะ
พ่อมองสโลว์ว้า นี่กัน
ไม่เคยเจอกัน
เดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกหรอก ตอนนี้เป็นข่าวอยู่นะ
โอ้ยแม่ หรอพี่เป็กดัง
ตอนนี้เป็นข่าวกับดิว
อ๋อหรอ
ใช่
อ้าวเขี่ยเข้าเองเจ็บจับคุณท่าน
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่แล้วบอกว่าดิวไม่ใช่
มีแชทหลุดด้วย
แชทอะไรอ่ะ
แชทหลุดกับดิว
พี่เหรอ
มันไม่รู้ใครปลอมขึ้นมาโคตรเหี้ยเลย
จริงเหรอ แล้วพิมพ์ว่าไงคุยอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้อ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้
แล้วตอนสโลมา